แพทิเซียไฮโซนโดโนจับตาความสัมพันธ์อยู่ๆก็โดนจับตาความสัมพันธ์เลยละค่ะสําหรับคู่ของนางเอกสาวแพทิเซียและไฮโซนุ่มโนดวิเศษน้องชายของนอดวิสารุตหลังมีคนตั้งข้อสงสัยว่าไม่มีภาพสวีสออกสื่อน,นานแล้วรวมถึงในไอจก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์ออกมาให้ได้เห็นเลย จึงทำให้หลายคนสงสัยว่าคู่นี้จะมีปัญหาหรือรักร่าวหรือเปล่าซึ่งหลังจากที่เพจเจมอยร้อยแปดออกมาโพสถ,ถึงเรื่องนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแย้งเลยว่าไม่จริงเพราะคู่นี้แม้ว่าจะไม่ได้ลงรูปคู่แต่ก็ยังมีการไปกินข้าวด้วยกันตามปกติเพราะถ้าเข้าไปส่องอิสตาแกรมจะเห็นเลยว่าทั้งคู่มีการลงภาพในไอจีสตอรี่ให้เห็นว่าไปด้วยกันเพราะมีการลงภาพเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มเอาเป็นว่ายังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เดียดว,ว่าแม้จะไม่ได้ลงรูปคู่แต่ภาพอาหารที่ทั้งคู่โพสลงไปนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าไปด้วยกันเพราะอาหารในใบตองหรือถาดเครื่องดื่มก็มีแม่ของและมะนาวก็เหมือนกันเป็นเลยล่ะค่ะซึ่งเรื่องนี้ชาวเน็ตหลายคนก็บอกเลยว่าเขายังลงภาพไปกินข้าวด้วยกันตามปกติและคู่นี้ก็ไม่ค่อยโพส์หรือว่าโชว์หวานบือ้อหวากันอยู่แล้วแต่มีการกดไลค์ให้กันตลอดนั่นเองค่ะและหลายคนบอกเลยว่าปกติแล้วฝ่ายชายอย่างไฮโซโนอต องก็ไม่ค่อยโพ์อะไรใน i อีอยู่แล้วส่วนใหญ่จะมาแบบไอจีสตอรี่อยู่แล้วเอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่เป็นห่วงความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะยังไปทานข้าวและดื่มกันตามปกติเลยซึ่งก็เข้าใจได้เพราะคู่รักคนบันเทิงหลายคู่ก็ไม่ค่อยออกมาอวดโมเมนต์หวานหรือรูปคู่เท่าไหร่แต่ก็ยังรักกันดีและรักกันยาวนานด้วยล่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะเพราะสวยหรและโปรไฟล์ด้วยทั้งคู่ ยังสาบแพทิิเซียเองแม้จะเป็นดาราแต่ประวัติการศึกษาและฐานะทางบ้านก็ไม่แพ้ให้โซตะกูลดังเลย